ดีแว่นตาอันนี้ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ แว่นตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ You have andere Brille? แว่นตาอันนี้ต้องเบิดอ่านเด้อพี่น้องเด้อ ต้องเบิดตาอ่านเด้อ ถ้าบ่เบิดตาอ่านบ่เห็นหุ่งเดะ หาแว่นอีกอันก่อนพี่น้อง มาอยู่สตัดพี่น้อง ที่ท่องเที่ยวของสตัด ชื่อว่าเมืองเกสตัด สวิตเซอร์แลนด์ ชั่วโมงหนึ่ง จากบ้านสาวกาฬสินธุ์มาขับรถยนต์มา ขับรถไฟมาก็ได้ ชั่วโมงหนึ่ง มื้อวานไปมอนเตอร์ วันนี้มาที่สตัด เดี๋ยวก็กลับแล้ว เมืองนี้เป็นเมืองที่ว่าพวกคนมีสตางค์เขาเจ้ามาเที่ยวมาพักผ่อน เป็นเมืองที่หุบเขา เมืองสตัดเป็นเมืองที่หุบเขา คนมาพักผ่อน คนมาพักผ่อนพี่น้อง หาแว่นบ่เจอ เอาแว่นอันนี้ล่ะ หาแว่นไม่เจอ นักท่องเที่ยวหลายอยู่ เป็นเมืองบนภูเขาเป็น ส่วนมากพวกเขาเจ้าพวกมีเงินเขาเจ้ามาพักผ่อนมันธรรมชาติ เมืองกลางเขาแล้วก็ธรรมชาติ ก็คือสตัด สวิตเซอร์แลนด์เนาะ อาจจะมืดครึ้มมืดครึ้มแหน่เด้อ แดด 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 Where you go more now? Not walk somewhere enough.
I go in Berge oben. You want?
Mm-hmm. Then you pay.
Nein, aber laufen, ne?
Oh, oh, I not,
Gratis.
I not walk.
Aber go home jetzt.
ไป
Genug Holiday. Hä?
เอา take this too.
Ah, kann selber.
ห่วย
Sicher nicht zwei.
Give me.
Dann bei Tasche oben.
อืมเจ็ดนี่ ผู้ใดเข้ามาสวัสดีค่ะ
Na, ich gehe schnell eine Sandwich.
Where ไป go I wait here first.
Vorne laufen.
อ๋อ ไป ไปพี่น้องย่างต่อ มาเที่ยวเมืองสตัด เมืองท่องเที่ยวเด้นี่ เมืองท่องเที่ยว คนหลายอยู่ ฮะ โอ้ย ไป กลับกลับกลับบ๊ายบาย <laughs> ผู้บ่าวเด็กเสิร์ฟ คือสิบ่รู้ว่าสาวกาฬสินธุ์อยู่นี่นึกว่าเราเป็นนักท่องเที่ยว เพราะว่าเมืองนี้เป็นเมืองท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวหลายพี่น้อง ขึ้นชื่อ ส่วนมากมีแต่พวกเขาเจ้ามีเงินมีทอง มันแพง สาวกาฬสินธุ์มีบ่หลายแต่ว่าก็มาได้เพราะว่ามันอยู่บ่ไกล <laughs> มันอยู่บ่ไกลขับรถมาชั่วโมงเดียว เลยมาได้ แต่ว่าคันพวก มันแพง โรงแรมคืนหนึ่งก็สองร้อยสามร้อย สองร้อยสามร้อยนี่ก็ราคาเป็นหมื่น สาวกาฬสินธุ์อยู่บ่ไกลก็เลยขับรถมาชั่วโมงเดียว มาถึง ไป
Ha, neunzehnhundertzweiundsechzig.
Diesen Apotheke
Diese Haus ein Jahr jünger als ich.
มี
Nie.
อยู่ <laughs> But look new.
Diese alt, achtzehnhundertneunundneunzig.
พันแปดร้อยเก้าสิบเก้า เป็นพระเจ้าสร้าง เป็นเมืองที่อยู่กลางถนน
Dann.
บักหุ่ง อั่น มันยัง สิว่าสิเอาไปตำคือสิตำบ่ได้ดอกมันเขียว มันยังอันนี้ บักหุ่งมันเป็นเขียวเขียว เอ๊ย เขียวเขียวเหิมเหิม
Auch achtzehnhundertneunundneunzig.
ฮะ This one เฮ็ดตึกงามงามพี่น้องเบิ่งแหน่ ตึกงาม
Ja, schön.
อือฮึ <laughs>
Mit Video von
More make already make already ถ่ายหลายหน้าใหญ่
Apero, Local Wine Connection.
อือฮึ
Bier, Wein.
เลาะเที่ยวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เอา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 รถล้ม รถล้ม รถล้ม
Надо скачать пароль.
โอ๊ย <laughs> Same lady แป้ง
Apotheke.
Apotheke
Kondom. <laughs> Ich war ein Kondom.
อืมเส้นหน้า This is shop about boxing
neunzehnhundertsieben.
จุด
Hier schön die Blümchen. Staat.
อืม
Schreiben Staat mit Blümchen.
No.
Mal.
โอ้ย จักรยาน เป็นเมืองเล็กๆเทิงภูเขาแต่ว่าก็งาม เป็นเมืองท่องเที่ยว บนเขาหน้าร้อน หน้าหนาวก็มีสกี เกาหลี in winter เอาสกีเอาเด้อ
Ja,
อือฮึหน้าร้อนก็เป็นตาเที่ยว หน้าหนาวก็คนมาเล่นสกี
Von Bergen.
อือฮึ Good.
Wanderung und Sommer Wanderparadies. Hier Zug fahren.
Diese Zug.
Hier.
Yeah, but they not second. They have second aber muss die Telefon then abgemacht they and can come look.
Voll für die
Let's see.
am guten Ohren.
When auto come then selber.
Völler,
Mhm.
Völlermann. Kennt den Louis
Mo they have but muss um Special Tag they open kann schauen from second. This is only new than normale Tag. Many people shop fünfzig fünfzig ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ fünfzig fünfzig
Hier noch teuer.
โรมัน
Ah,
เด้อพี่น้องมานั่นนำกัน นี่ก็คือเมือง เมืองเกสตัด เมืองบนภูเขา สวิตเซอร์แลนด์เนาะ ถนนคนเดิน อืมอืม Is
Kino Cool House,
อือฮึ same อ่า
Lavazza.
อ่า นานาย นานายนานาย
Caffè Lavazza.
นานายใบอุ่นนานายโรส
Caffè Lavazza able full, full.
อือฮึ But I like idea this bar so easy. The hard bargain camping so pack container ได้เฮมาก so not complicated เขา
Mhm. Sind open jetzt.
Yeah, go look. This a kid ke. Yeah, amigo look. Go lucky enjoy.
Sicher vierzig.
เข้าไปในโบสถ์ They open โบสถ์
Für Hochzeit.
They want make about mm
Vielleicht heute eine Nachmittag.
Not sure, not sure, not sure.
Weiß, weiß.
โบสถ์เล็ก ๆ แต่น่ารัก โบสถ์เล็ก ๆ แต่น่ารัก
Schön, ne?
อือฮึ
Walking Street bei Gstaad.
Walking street by start. อืม <laughs> No, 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 not for me. อืม
Chair vom Crocodile.
อืม
Okay, miteinander. Gut, merci.
เสื้อผ้า Here second, here second นะปะกูด Many people look second but good look touch give other ni only another.
Ja, wir hätten auch Glück, genau. Auf eins.
Ich kann sagen,